สวัสดีค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก นะคะวันนี้ช่วงเย็น วันที่ 20 เดือนกันยายน 2563 มีใครอยู่ไหม ก๊อกก๊อกก๊อก อ้าว เลิกงามยามดีเรามาพบกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้ให้ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอกฝนตกพรำๆนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว อยากจะพูดคุยกันนะคะก็ ส่งข้อความทักทายกันมาได้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องของ สุขภาพดี อยู่ดีกินดีนะคะ Power of Life พลังแห่งชีวิต เนรมิตความสุขและความสำเร็จ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไก่ตั้งใจจะทำนะคะแล้วก็จะมาให้ข้อมูลให้ความรู้ดีๆกับ พวก เราหรือว่า พี่น้องที่อยู่ใน เพจนี้นะคือเหมือนกับว่าที่นี่เป็นบ้านของไก่นะคะเป็นบ้านอยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วก็ มีชีวิตที่มีความสุขนะรวมทั้งถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะ เราจะมาคุยกัน เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่4นะคะเป็นวันที่4เอาสวัสดีค่ะพี่หน่อย เป็นวันที่4ที่ไก่กินมื้อเดียว นะคะ โดยจะกินมื้อช่วงตอนกลางวัน แล้ว4วันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยชีวิตมีความสุขนะคะ มันมีความรู้สึกว่า เบากายเบาใจไม่ต้องกังวล อันนี้เอาสวัสดีค่ะพี่หน่อยนะคะ ก็ขอชื่นชมพี่หน่อยด้วยนะคะที่พี่หน่อยสนใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็พี่หน่อย ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะค่ะยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูช่องนี้ สิ่งหนึ่งที่ไก่อยากจะบอกก็คือว่า ไก่ต้องเติมพลังชีวิตนะคะ คือโดยปกติเนี่ย มนุษย์เราเกิดมา เราจะต้อง เรามีพลังชีวิตและเราจะต้องเติมพลังชีวิตเข้าไปนะคะอันนี้คือเคล็ดลับที่ไก่ กินอาหารมื้อเดียวโดยใช้น้ำเติมพลังชีวิตเข้าไป แล้ววันนี้มารายงานความคืบหน้าว่า อุ๊ยฉันกินมื้อเดียวนะนี่วันที่4แล้วนะ ไม่มีอาการหิวไม่มีอาการที่แบบว่า หิวแบบทุรนทุรายอยากกินโน่นอยากกินนี่นะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ไก่ใช้อยู่ก็คือ ไก่จะกิน ไก่ก็คือจะดื่มทุกวัน ทุกวันนะคะวันละ2 ครั้งเช้าแล้วก็เย็น แล้วโอ้โหร่างกายสบายสดชื่นนะคะวิธีการดื่มก็ดื่มแก้วหนึ่งกับ2 ครั้งนะคะแล้วก็อมไว้ น้ำ1 ถึง 5แล้วกลืน โอ้ย มันหวานอร่อยอ่ะ จริงๆอยากได้แก้วใหญ่ๆนะ เพราะมันหวานแล้วมันก็อร่อย แก้วที่เหลือเนี่ย ที่ติดก้นเนี่ย ต้องล้างให้หมดเพราะว่าเสียดาย พี่น้อยถามว่าน้ำอะไรน้ำเพิ่มพลังชีวิต เขาเรียกว่าน้ำเพิ่มพลังชีวิต นะพี่หน่อยจะอธิบายให้ฟังว่า คนเราที่เกิดมาแล้วก็ป่วยเนี่ยเพราะว่าพลังชีวิตมันลดลง นะคะก็เหมือนกับแบตเตอรี่ ที่เราใช้ แบตเตอรี่มือถืออะถ้าใช้ไปนานๆมันก็จะหมดไปใช่ไหมคะ ร่างกายเราก็เป็นแบตเตอรี่แท่งหนึ่งถ้าเราใช้ไปนานๆมันก็เริ่มหมดหมดหมดไปแล้วเวลามันหมดไปนะ มันจะทำให้ ระบบการทำงานของเราอะมันไม่สมบูรณ์ พอระบบไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะระบบการย่อยอาหารการเผาผลาญอาหารและก็การขับถ่าย ถ้า3ระบบเนี่ยมีปัญหานะ เราก็จะเป็นโรคกัน เสร็จแล้ว ไก่ได้มาศึกษาเรื่องของ ทำยังไงถึงจะให้มีสุขภาพดีไม่เป็นโรคเนี่ย 1. ไก่รู้ว่าถ้าเราขาดพลังชีวิตเราต้องเติมไป 2. ไก่รู้ว่ากินมากตาย กินมากตายเร็ว กินน้อยตายช้า ไก่ก็เลยมาฝึกการกินมื้อเดียวนะคะตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะเอาละค่ะ จะมาเล่าให้ฟังว่า นอกจากเราจะพูดถึงเรื่องของพลังชีวิต นะคะ ไก่อยากจะบอกว่าร่างกายเราเนี่ย โอ้โหมันโคตรมีค่ามหาศาลเลย นะคะ มีค่ามหาศาลเลย ถ้ามีคนมาขอซื้อแขน ขอซื้อมือก็ได้ ขอซื้อมือข้างละ1 ล้านบาท หรือไม่เขามาถามพี่หน่อย พี่หน่อย ขอซื้อมือข้างละ1 ล้านบาทพี่หน่อยขายไหมคะ คุณกาญจนาอ๋อคุณทิพย์นะคุณทิพย์ ผมขอซื้อมือคุณข้างละ10 ล้าน ขายไหม นะคะ พี่หน่อยขายไหมคะ ข้างละ10 ล้าน100 ล้านยังไม่ขายเลย ใช่ไหม เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ย ก็ประกอบด้วยอวัยวะ หลายๆส่วนนะคะ มันประเมินค่าไม่ได้ นะคะประเมินค่าไม่ได้แต่ว่า พวกเราอะ ละเลยไป นะละเลยไปที่จะมาดูแลสุขภาพของเรา วันนี้นะสิ่งที่ไก่จะมาบอกว่า ค่าฟันน่ะ 15,000 ทำไมถึงบอกว่าค่าฟัน 15,000 นะพี่หน่อยไม่ขายเห็นไหมล่ะ พี่หน่อยไม่ขายต่อให้ซื้อ100 ล้านพันล้านก็ไม่ขาย เพราะว่ามันสำคัญนะ ถ้าเราไม่สำคัญถ้าร่างกายเราสามารถ เวลาขายไปแล้วแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่อ่ะใครๆก็ขายใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ถ้ามันขายไปแล้วมันเสียไปแล้วเนี่ยมันไม่ตัดออกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ เราก็จะหวงแหนมันสุดชีวิตนะคะ ไก่ ต้องยอมรับว่า สิ่งหนึ่งก็คือตัวเองประมาท นะฮะ ประมาทมากในการที่ไม่ดูแลรักษาฟัน ก็คิดว่าไม่เป็นไรเป็นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่อยไปดูแล ค่อยไปรักษา เชื่อไหมว่า มันเป็นบทเรียนที่แบบโอ้โห ต้องจำไว้จนวันตายเลยอะนะ เมื่อวานนะคะ ไปหาหมอฟัน เราก็รู้ว่าฟันผุมาก็หลายเดือนแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่อยไปหาหมอฟัน พอไปหาหมอ ปรากฏว่าหมอบอกว่าดูเหมือนว่ามันจะลึกแล้วมันกลัวว่าจะเป็นฟันที่อยู่ข้างในนะคะฟันกราม รองจากข้างซี่ที่สองอ่ะ ฟันกรามที่สองเป็นฟันที่จะต้องบดเคี้ยวอาหาร บดเคี้ยวอาหารนะคะไปหาหมอหมอก็บอกว่า สงสัยอาจจะอุดไม่ได้เราตั้งใจจะให้หมอไปอุดเพื่ออุดปิดที่มันผุ นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ต้องรอเอ็กซเรย์ดูก่อน นะ เอ็กซเรย์ดูว่ามันจะอุดได้ไหม แล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเอ็กซเรย์นะคะเมื่อวาน เอ็กซเรย์ ปรากฏว่าเอ็กซเรย์แล้วเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะอุดได้ เพราะว่ามันกินเข้าไปที่ประสาทที่โพรงประสาทแล้วก็ มันโยกแล้ว เราก็เลยอุ้ยตายแล้ว ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงปล่อยปละละเลยอย่างนี้ เราก็เลยถามคุณหมอว่า แล้วมีวิธีการรักษาอย่างอื่นได้ไหมที่จะรักษาฟันแท้ของเราอะ ที่เขาทำมาที่ธรรมชาติให้เรามาฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ มันมาพร้อมกับเรา นะ แล้วมันก็ช่วยทำให้เราเคี้ยวอาหาร โอ้โหกินไก่ไปไม่รู้จักกี่หมื่นตัว กินหมูไปไม่รู้จักกี่พันตัว กินปลาไม่รู้จักไปกี่หมื่นกี่แสนตัว ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่รักษาเขา นะคะ แล้วไก่ก็ถามว่า มีวิธีการรักษายังไงก็คือ 1 ถอนออก มันต้องเจ็บใช่ไหมมันก็ดึงใช้เคยถอนแล้ว ตอนนั้นเป็นฟันกรามที่อยู่ข้างบนก็โอเคไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เนี่ย ยังไม่สำนึกนะ เคยถอนฟันไปแล้วก็ยังไม่สำนึกเนี่ย มันต้องด่าอีนี่ไม่เคยสำนึกเลยเนี่ยยายนี่เนี่ย นะ แล้วเขาบอกว่าต้องไปถอน โอ้โหนึกถึงสภาพตอนที่ถอนล่ะหมอต้องครีมแงะแงะแงะแล้วก็ ดึงขึ้นมา เจ็บไหมเจ็บ พอเจ็บแล้วเป็นไงฟันตรงนี้มันก็ห่างไม่มีฟัน ในการที่เราจะบดเคี้ยวอาหาร เวลากลืนอาหารเข้าไปก็เคี้ยวบดไม่ได้ เนี่ยคือปัญหาข้อที่หนึ่งผลเสียก็คือที่หนึ่งเราจะต้อง ถอนนะปวดเจ็บข้อที่สองฟันมันหายไปความสามารถในการบดอาหารบดเคี้ยวอาหารก็ไม่ได้ ข้อที่สามก็คือ ต้องเสียตังค์ถอนด้วย นะเพราะว่าไม่อยากไปถอนที่โรงพยาบาลมันเนื่องจากว่ารอคิวนาน ไก่ไม่ค่อยชอบรอนะต้องเสียตังค์ถอนอีก แล้วมันไม่ใช่เท่านั้น นะคะ เสียตังค์ถอนอีกไม่เป็นไร แต่ตามมาก็คือจะต้องใส่ฟันปลอม โอ้ยนึกถึงสภาพคนที่ใส่ฟันปลอมใครเคยใส่ฟันปลอมบ้าง ถ้ามีในนี้หรือว่าคนที่เคยใส่ฟันปลอมคนที่เคยถอนฟันคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับฟันนะคะ เขียนมาเลยว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้ย ตอนนี้ ก็ไม่มีฟันบดอาหารแล้วแตกผุ เห็นไหมล่ะ มันเป็นปัญหานะเราอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก มันเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เฉพาะแค่ฟันไม่มีมันกระทบไปถึงการบดอาหารการได้รับอาหารการขับถ่ายอาหาร นะคะ ถ้ามันเป็นเหมือนกับโดมิโนอะ โดมิโนล้มตัวเนี่ยมันก็ล้มดุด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  นะคะอันนี้ อยากจะฝากไว้ว่าอย่าลืมดูแลทุกอวัยวะของร่างกายนะคะเสร็จแล้วไก่ก็ถามว่า ถ้า ไม่ถอนล่ะทำไงอ่ะ ต้องเสียตังค์ประมาณเท่าไหร่ 8,000 3,000 ถึง 8,000 ในการที่จะเข้ามารักษารากฟัน นะเข้ามารักษารากฟันที่มันผุจะต้องเข้าไปดูแลก่อนเนี่ยต้องใช้เวลานานก็ เขาก็บอกว่าเป็นเดือน2 เดือนนะ ต้องเสีย 3,000 ถึง 8,000 ในการดูแล แล้วได้ถามว่า โอ้โหมันก็ต้องใช้เวลานานเนาะแล้วก็ต้องมานั่งรักษาเดินทางไปมา แล้วมีวิธีอื่นไหม ถ้าใส่ฟันปลอมเท่าไหร่ 1,500 บาท 1,500 บาท ซี่แรกซี่เดียว แต่ทำยังไงล่ะฟันปลอมก็ต้องถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกต้องเอามาแปรงฟันต้องมาวางไว้ตรงข้างนอกแล้วก็แปรง เป็นยังไงล่ะ มีสนุกไหมล่ะกับการจะต้องมาถอดเข้าถอดออกแล้วมาทำความสะอาด นะคะก็เลยมีความคิดว่าโอ้โหไม่อยากแบบนั้นเลย ทำยังไงดีล่ะ ถ้าแบบฝังลึกล่ะ นะ ถ้าทำแบบฟันที่แบบว่าฝังลึกล่ะเท่าไหร่ เขาบอกราคา 15,000 บาท โอ้โห มันแพงมากเลยอ่ะ กับการที่เราไม่ดูแลสุขภาพฟันเนี่ย นะคะ 15,000 บาท ฉันจะต้องไปหาเงิน ไปทำงานให้มันเหนื่อยเพื่อที่จะเอามา เอาฟันปลอมมาใส่แทนฟันแท้ นะคะ เนี่ยไกลถึงเอามาบอกพวกเราว่าให้เป็นบทเรียนเนี่ยบทเรียนจากตัวเองแท้ๆเลยที่ไก่เรียนรู้มานะ ทั้งๆที่มันของมันดีอยู่แล้วของที่ธรรมชาติให้เรามา แล้วเราไม่สนใจ เราไม่ดูแล แล้วเราจะต้องมาเจ็บตัวแล้วเราเจ็บตัวไม่พอเราจะต้องมาเสียตังค์หามาใส่อีก นะคะแค่ถ้าเกิดเราดูแลเขาดีๆนะเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ ที่เจ็บช้ำน้ำใจมากเลย ไก่ไปถาม ที่คลินิกว่า แล้วฟันเนี่ย มันจะอยู่กับเราได้นานไหม ฟันแท้ เขาบอกว่า อยู่ได้พี่นะคะอยู่จนวันตาย <laughs> อยู่จนเราตาย นะคะถ้าเราดูแลเขาดีๆ เนี่ยมันแบบโอ้ย บทเรียนครั้งนี้มันแพงมากเลยอะนะคะ งั้นแสดงว่า คนที่ อายุเยอะแล้วเนี่ยฟันผุฟันหลุดฟันร่วงเนี่ย แสดงว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพปากไม่ดูแลฟัน ก็เลยทำให้ฟันร่วง ก่อน ตาย อ่ะอันนี้พูดเลยเพราะว่าได้ไปคุยกับทาง คนที่ในคลินิกเขาบอกว่ามันก็อยู่กับเราจนเราตาย นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะฝากว่า ถ้าเทียบระหว่างคนไทยกับ คน ฝรั่งเนี่ย อายุประมาณ 70-80 นะฝรั่งฟันยังมีเต็มเลย ฟันยังมีเต็มปากก็จะมีแค่ไม่กี่ซี่ที่จะต้องถูกถอนไป เพราะว่าเขาให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพปากและฟัน พอบ้านเราล่ะคนบ้านเราล่ะ อายุประมาณ 60-70 เนี่ยไก่อายุ50กว่าเนี่ย มันจะต้องมาถอนฟันน่ะถอนไปแล้วซี่หนึ่งอีกซี่หนึ่งกำลังจะถอนตามมาแล้วเนี่ย เพราะว่าเราไม่ดูแลเขา เราใช้เขาอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยสนใจรู้นะว่าฟันผุแต่รอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้รออะไร นะคะแกก็เลยอยากจะเอาบทเรียนที่เกิดกับตัวเอง นะคะ มาบอกว่า ให้ดูแลสุขภาพร่างกายอวัยวะทุกส่วน นะคะมันสำคัญหมดไม่แพ้กันทุกส่วนนะคะ เพราะว่า อวัยวะเนี่ยร่างกายสร้างขึ้นมามันเขามีเหตุผลในการที่ให้มาทำงานนะแม้แต่ไส้ติ่งที่เราบอกว่า ไม่มีประโยชน์เขาก็มีประโยชน์ นะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้ เป็นคลิปที่แกอยากจะฝากว่า ให้กลับมาดูร่างกายของตัวเองว่าอะไรที่มันผุมันบิ่นมันเสียหายให้มาดูแล้วไปซ่อมเขาซะ ยังไม่สายเกินไป อย่ารอให้เขาพัง อย่ารอให้ ไตพัง อย่ารอให้ปอดพังอย่ารอให้ ตาเป็นต้อเป็นอะไรพังแล้วอ่ะมันรักษายาก เพราะว่า เรากว่าที่เราจะฟื้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน นะคะ การดีกว่าแก้ อวัยวะของเราเนี่ย นะคะ ถ้าตามที่นาฬิกาชีวิต สามารถที่จะมีอายุ นะคะอายุยืนจนถึง ขั้น80ถึง120ปี นะ ไม่ใช่ว่า20 30ปี40ปี50ปี60ปี มันพังไปหมดแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้สนใจตัวเองนะคะ คนสมัยก่อนทำไมเขาอายุยืนทำไมเขาไม่ค่อยเป็นโรคเพราะว่า สภาพแวดล้อมแล้วก็ การดำรงชีวิตของเขานะสมัยก่อนเนี่ย เขาทำแค่งานของเขาก็คือทำนา ทำเกษตร ปีหนึ่งนะสมัยก่อนเนี่ยไก่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะแล้วก็ พ่อแม่ทำนาแล้วเนี่ย ปีหนึ่งนะ จะทำนาประมาณ5 เดือน เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีอะไรอ่ะไม่มีรถไถอ่ะเขาใช้ควายนะยังเจออยู่สภาพนั้นยังเจออยู่ใช้วัวใช้ควายไถ นะ เขาจะต้องไปนอนอยู่ที่นา กว่าจะขนข้าวกลับมาที่บ้านเนี่ยใช้เวลาประมาณ ถ้า4 เดือนนี่ก็คือทำนา5 5 6ประมาณ5 เดือนเนี่ย5 เดือนในการเก็บเกี่ยว เพราะสมัยก่อนต้องใช้เคียวเกี่ยวนะ เนี่ยงานของเขามีแค่นี้ พอเสร็จจากนาแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็อาจจะมีทำไร่ทำอะไร มันก็ไม่เหนื่อย ของเรา